ชายจรจัดไร้บ้านคนนี้อาศัยหลับนอนในห้องน้ำสาธารณะ จนกลายเป็นมหาเศรษฐี หนังเปิดตัวที่พระเอกคริสการ์ดเนอร์ อดีตทหารเรือที่นำเงินเก็บทั้งชีวิตมาลงทุนกับเครื่องเอ็กซเรย์กระดูกเคลื่อนที่ ในตอนแรกทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวย แต่ปัญหาคือมันมีราคาสูงกว่าเครื่องเอ็กซเรย์ปกติถึงสองเท่า เลยทำให้ขายค่อนข้างยาก ซึ่งพระเอกมีความจำเป็นจะต้องขายมันให้ได้อย่างน้อยเดือนละสองเครื่อง เพื่อเป็นค่าเช่าบ้าน ค่ากิน ค่าใช้จ่ายต่างๆ พระเอกจึงต้องตระเวนไปตามโรงพยาบาลทุกวันเพื่อขายเครื่องเอ็กซเรย์ ทว่าในช่วงหลังนี้มันก็ดันขายไม่ออก เลยส่งผลกระทบต่อสถานะทางการเงินของครอบครัว นั่นทำให้ลินดาเมียรักไม่พอใจ เนื่องจากเธอต้องอดนอนทำงานควบกะเพื่อหารายได้เพิ่ม แถมพระเอกยังขอให้เธอไปรับลูกที่เนอร์เซอรี่แทน เพราะเขาจะนำเครื่องเอ็กซเรย์ไปเสนอขายต่อ ซึ่งมันก็ยังขายไม่ได้ หลังทานมื้อเย็นลินดาถามพระเอกว่าไปจ่ายภาษีมาหรือยัง เขาก็ตอบว่ายัง เดี๋ยวผมทำเรื่องขอผ่อนผันไปก่อน นั่นทำให้เธอถึงกับเซ็ง วันต่อมาพระเอกได้เห็นชายคนหนึ่งขับรถเฟอร์รารี่มาจอด จึงเข้าไปถามว่าคุณทำอะไร ทำไมถึงรวยแบบนี้ เขาก็ตอบว่าเป็นนายหน้าค้าหุ้น พอสอบถามแล้วรู้ว่าอาชีพนี้ไม่ต้องเรียนสูง เพียงแค่มีความรู้เรื่องคณิตศาสตร์กับวาทศิลป์เล็กน้อยก็เพียงพอ เขาจึงสนใจงานนี้ แต่พอกลับมาบอกเมียว่าจะไปสมัครเป็นนายหน้าค้าหุ้น เธอก็ประชดบอกไม่ไปสมัครเป็นนักบินอวกาศเลยล่ะ อาทิตย์หน้าต้องจ่ายค่าเช่าบ้านนะ ซึ่งเราค้างมาแล้วสองเดือน สู้เอาเวลาไปขายไอ้เครื่องบ้านนี้ให้หมด จะได้ปิดกิจการน่าจะดีกว่า เพราะเธอทำงานควบกะมาแล้วสี่เดือนติด แน่นอนครับว่าพระเอกไม่เชื่อ ตรงไปอย่างบริษัทโบรกเกอร์ที่ติดประกาศรับฝึกอบรม เขาคิดว่าการแบกเครื่องนี้เข้าไปไม่น่า work พระเอกจึงฝากมันไว้กับสาวฮิปปี้ ที่เปิดหมวกเล่นกีตาร์ข้างถนน โดยให้ค่าฝากหนึ่งดอลลาร์ หลังจากได้แบบฟอร์มใบสมัคร เขาก็เห็นเธอหิ้วเครื่องเอ็กซเรย์หนีไปอย่างสถานีรถไฟใต้ดิน พระเอกจึงรีบขอตัววิ่งตามมา แต่ก็ไม่ทัน เขากลับบ้านพร้อมใบสมัครที่ระบุว่า หลักสูตรนี้จะคัดเลือกผู้สมัครคนเดียวจาก ยี่สิบ คนเข้าทำงาน วันต่อมาหลังจากพาลูกไปฝากที่เนสเซอรี่ พระเอกก็มาดักรอพบเจ หัวหน้าฝ่ายบุคคลเพื่อยื่นเอกสารให้เขากับมือ เพราะเชื่อว่าน่าจะดีกว่า แต่เจก็บอกแค่ว่าไว้เราจะติดต่อกลับไปนะครับ เมื่อออกมาภายนอกก็เห็นสาวฮิปปี้หิ้วเครื่องเอ็กซเรย์อยู่ เขาจึงรีบวิ่งไล่ตามแย่งเอาเครื่องคืนมา ด้วยความที่ขายไม่ได้เลยต้องหิ้วกลับบ้านสองเครื่อง พอเมียเห็นก็ถึงกับเซ็ง ไม่ต้องอธิบายนะ กูไม่อยากฟัง หนึ่งเดือนผ่านไปพระเอกมาดักรอเจที่หน้าบริษัท เพราะไม่ได้รับการติดต่อกลับ ซึ่งเจก็บอกว่าเขามีนัดลูกค้าเอาไว้ค่อยคุยกันนะ พระเอกเลยขอติดรถไปด้วย โดยอ้างว่าจะไปแถวนั้นเหมือนกัน ระหว่างที่อยู่บนรถ พระเอกก็พยายาม present ตัวเอง แต่เจไม่สนใจฟัง เอาแต่เล่นรูบิก บ่นว่ายากจัง ด้วยความที่พระเอกเคยเล่นมาก่อนเลยบอกว่าเดี๋ยวผมช่วยเองพอรถมาถึงที่หมายพระเอกก็ทำเสร็จพอดีทำให้เจรู้สึกประทับใจก่อนที่เขาจะลงจากรถไปโดยไม่ได้จ่ายค่าแท็กซี่ด้วยความที่พระเอกไม่มีเงินเลยหลอกคนขับว่าจะลงแยกหน้าแต่พอรถติดไฟแดงเขาก็รีบวิ่งหนีลงมาที่สถานีรถไฟใต้ดินซึ่งคนขับก็ไล่ตามแบบไม่ลดละแม้พระเอกจะมาทันขึ้นรถไฟแต่ไอ้เครื่องเอ็กซเรย์ดันติดประตูทำให้เขาต้องเสียมันไปที่หนักกว่าคือพระเอกต้องโทรไปขอโทษเมียเพราะกลับไปรับลูกไม่ทันซึ่งเธอก็ทนไม่ไหวขอแยกทางโดยบอกจะเอาลูกไปด้วยพระเอกรีบตรงมาที่บ้านก็พบว่าเธอกับลูกไม่อยู่แล้วตอนนั้นเองเจก็โทรเข้ามาแจ้งข่าวดีเรื่องวันนัดสัมภาษณ์งานเช้าวันต่อมาพระเอกก็มาดักรอดินดาที่หน้าเนสเซอรี่บอกเธอว่าอยากไปก็ตามใจแต่ห้ามเอาลูกไปจากผมซึ่งเธอก็ตอบว่าบอกคุณน่ะเป็นตัวถ่วงความเจริญของพวกเราพอตกเย็นพระเอกก็มารับลูกกลับบ้านหาอาหารให้กินระหว่างนั้นเจ้าของบ้านก็มาทวงค่าเช่าพอนี่มันสามเดือนเข้าไปแล้วถ้าไม่มีเงินนายก็ออกไปฉันจะให้คนมาทาสีพระเอกเลยอาสาจะทาสีให้โดยขออยู่อีกหนึ่งอาทิตย์ระหว่างที่ทาสีก็มีตำรวจแวะมาหาที่บ้านเนื่องจากพระเอกค้างจ่ายค่าใบสั่งที่จอดรถแต่เขาไม่มีเงินติดตัวเลยต้องเซ็นเช็คเจ้าหน้าที่จึงต้องกักตัวเขาไว้ถึง เก้าโมงครึ่งวันพรุ่งนี้จนกว่าเช็คจะผ่านโดยไม่สนว่าเขาจะต้องไปรับลูกหรือมีนัดสัมภาษณ์งานตอน สิบโมงเช้าพระเอกไม่มีทางเลือกจึงต้องโทรไปหาเมียขอให้ช่วยไปรับลูกซึ่งเธอก็ตกลงเนื่องจากมีแผนจะพาลูกไปเที่ยวพอดีหลังจบเรื่องที่สถานีตำรวจพระเอกก็รีบตรงไปที่บริษัทโบรกเกอร์ทั้งแบบนั้นเลยครับพอไม่มีเวลาเหลือให้แต่งตัวคณะกรรมการที่รอสัมภาษณ์พอเห็นสภาพเขาก็แทบอยากปัดตกแต่พระเอกแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจว่าอยากทำงานที่นี่พร้อมกับเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังมาตินประธานบริษัทจึงถามเจเกี่ยวกับพระเอกก็ได้รู้ว่าก่อนหน้านี้พระเอกแต่งตัวเนี้ยบตลอดมาตินถามพระเอกว่าคุณคิดยังไงถ้าผมจะรับคนที่ไม่ใส่สูทเข้าทำงานเขาก็ตอบว่าคงรับเพราะกางเกงที่ใส่อยู่มันสวยดีนั่นทำให้ผู้บริหารชอบอกชอบใจตกลงยอมให้โอกาสแต่ปัญหาคืองานนี้ต้องใช้ระยะเวลาอบรมกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันโดยไม่มีเงินเดือนให้แถมจะมีผู้ผ่านการอบรมเพียงแค่คนเดียวคืนนั้นลินดาพาลูกกลับมาส่งให้พระเอกพร้อมกับบอกว่าจะย้ายไปทำงานที่นิวยอร์กซึ่งเธออยากเอาลูกไปด้วยแต่พระเอกยืนการขอลูกเอาไว้ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกันทั้งน้ำตาแล้วเขาก็เริ่มเก็บข้าวของเตรียมย้ายบ้านเช้าวันต่อมาพระเอกก็ย้ายมาอยู่ที่แมนชั่นแห่งหนึ่งโดยพระเอกได้สอนลูกว่าจำไว้นะถ้าเรามีความฝันอย่าได้ฟังคำสบประมาทของใครที่ดูถูกบอกว่าเราทำไม่ได้แม้คนที่พูดจะเป็นพ่อก็ตามทีแล้วสองพ่อลูกก็ออกไปขายเครื่องเอ็กซเรย์ด้วยกันโชคดีที่มีหมอคนหนึ่งยอมรับซื้อเอาไว้ในราคา สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ จากนั้นพระเอกก็เริ่มฝึกอบรมในบริษัทโบรกเกอร์ วิทยากรบอกว่าเรามีรายชื่อลูกค้าให้คุณ พร้อมกับมอบหนังสือคู่มือให้คนละเล่ม พอพักเที่ยงพระเอกก็บังเอิญเห็นชายสติไม่ดีหิ้วเครื่องเอ็กซเรย์อยู่ เขาจึงรีบวิ่งไปทวง แต่ก็ตามไม่ทัน เพราะถูกรถชนโชคดีที่ไม่เป็นไร โดยช่วงนั้นพระเอกใช้ชีวิตวนลูป เช้าไปส่งตกเย็นไปรับลูก ส่วนกลางวันก็นั่งศึกษาหาความรู้ และใช้เวลาที่เหลือโทรหาลูกค้า โดยไม่ยอมดื่มน้ำเพราะไม่อยากเสียเวลาลุก เนื่องจากคนอื่นมีเวลาทำงาน เก้า ชั่วโมง แต่เขามีเพียงแค่ หก ชั่วโมง ก่อนจะไปรับลูก พระเอกไล่โทรศัพท์ตามรายชื่อจากล่างขึ้นบนมากกว่า สอง เดือน แต่ก็ไม่คืบหน้า เขาจึงเลือกโทรหาวอเตอร์ ซี อี โอ บริษัทกองทุนเกษียณอายุ ซึ่งวอเตอร์ก็ยอมรับนัดให้พระเอกไปพบ แม้จะรีบแทบตาย แต่รถก็ติดเหลือเชื่อ พอมาถึงวอเตอร์ก็ออกไปแล้ว วันต่อมาพระเอกจึงมาหาวอเตอร์ถึงบ้าน เพื่อขอโทษเรื่องเมื่อวาน ที่เขามาไม่ทันตามนัด วอเตอร์ก็บอกไม่เป็นไร ไว้นัดกันใหม่คราวหน้า เพราะวันนี้ผมจะพาลูกชายไปดูบอล ซึ่งวอเตอร์ก็ชวนสองพ่อลูกไปชมด้วย ระหว่างนั้นพระเอกก็พยายามนำเสนองาน แต่วอเตอร์ปฏิเสธโดยให้เหตุผลตามตรงว่า พระเอกนั้นยังมือใหม่อยู่ เอาไว้อนาคตเราค่อยคุยกันอีกทีนะ ซึ่งการมาครั้งนี้ก็ไม่ได้เสียเปล่านะครับ เพราะเขายังได้โอกาสทำความรู้จักกับเพื่อนของวอเตอร์อีกหลายคน ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวย แม้เครื่องเอ็กซเรย์จะถูกขายหมดแล้ว เนื่องจากพระเอกคำนวณแล้วว่าเงินที่มีอยู่เพียงพอให้เขากับลูกใช้จนจบการอบรม แต่ปัญหาแรกคือพระเอกนั้นค้างค่าเช่ามาแล้วกว่า สาม เดือน หนักกว่านั้นคือมีจดหมายจากสรรพากรแจ้งขอยึดเงินในบัญชีของพระเอก หกร้อย ดอลลาร์ เนื่องจากเขาค้างชำระนานเกินกำหนด ทำให้พระเอกถึงกับถังแตกอย่างหนัก มีเงินเหลือเพียง ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งพระเอกยังคงตีเนียนอาศัยหลบหน้าเจ้าของแมนชั่น และพาลูกชายมานั่งใช้ความคิดที่สนามเด็กเล่น ตอนนั้นเองเขาก็เห็นชายเสียสติกำลังหิ้วเครื่องเอ็กซเรย์อยู่ พระเอกจึงแย่งเครื่องนั้นกลับมา แล้วนำไปเสนอขายให้กับหมอที่พร้อมจะจ่ายเงิน แต่ปัญหาคือเครื่องดันเสียใช้ไม่ได้ เขาเลยต้องหิ้วมันกลับบ้าน โดยพบว่าข้าวของทั้งหมดถูกโยนออกจากห้อง พร้อมกับเปลี่ยนลูกกุญแจ ทำให้เวลานี้สองพ่อลูกไม่มีที่ซุกหัวนอน ถึงขั้นต้องอาศัยหลับนอนในห้องน้ำสาธารณะ พอลูกหลับพระเอกก็กั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ นั่นทำให้เขาต้องหอบข้าวของไปอบรมที่บริษัท ซึ่งพระเอกก็อ้างว่าแพ็คกระเป๋าเตรียมไปพบลูกค้าที่ต่างเมือง พอตกเย็นเขาก็รีบพาลูกมาต่อคิว รับสิทธิ์ห้องพักฟรีสำหรับคนไร้บ้านแบบคืนต่อคืน นั่นหมายความว่าจะต้องมาต่อคิวทุกวัน ดีว่าวันนี้เขาได้รับสิทธิ์เป็นคนสุดท้าย เลยโชคดีมีที่ให้นอน แม้ห้องจะเล็กและมีน้ำไฟให้ใช้อย่างจำกัด พอมืดหน่อยแม้แต่ไฟทางเดินก็ไม่มี ทำให้พระเอกไม่สามารถซ่อมเครื่องเอ็กซเรย์ได้ เขาเลือกจะอ่านหนังสือโบรกเกอร์เกือบทั้งคืนโดยอาศัยแสงไฟที่ลอดจากหน้าต่าง พระเอกใช้ชีวิตวนลูปอยู่แบบนี้ เช้าก็ไปอบรมที่บริษัท เย็นก็รีบไปต่อคิวหาที่พัก จนกระทั่งถึงวันสอบวัดผล เขาก็ออกจากห้องสอบเป็นคนแรกๆ เพราะต้องรีบไปต่อคิว แต่ดันเดินออกมาพบมาตินที่ขอยืมเงินนั่งรถแท็กซี่ก่อนสักห้าดอลลาร์เดี๋ยวคืนให้ ด้วยความที่เสียไม่ได้เลยต้องยอม แถมคืนนั้นพระเอกยังไม่ได้สิทธิ์ห้องพัก เลยต้องอาศัยหลับนอนบนรถไฟ เขาตัดสินใจบริจาคเลือดแลกกับเงินเล็กน้อย เพื่อจะนำไปซื้ออุปกรณ์ซ่อมเครื่องเอ็กซเรย์และนำเครื่องไปขายให้คุณหมอ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ มากพอที่จะต่อชีวิตให้สองพ่อลูก พระเอกจึงขอซื้อความสุขด้วยการนอนพักในโรงแรมเล็กๆ หลังจากนั้นทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น เพราะเขาได้ฐานลูกค้าที่เป็นเพื่อนของวอเตอร์ตอนไปดูบอล จนกระทั่งถึงวันประกาศผล พระเอกถูกเรียกตัวไปพบ ซึ่งมาตินก็ยินดีต้อนรับเขาเข้าสู่บริษัท พร้อมกับคืนเงินค่ารถให้ พระเอกดีใจจนแทบคุมสติไม่อยู่ รีบวิ่งมากอดลูกชายที่เนอร์เซอรี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พระเอกได้ก่อตั้งบริษัทค้าหุ้น และกลายเป็นมหาเศรษฐี แล้วหนังก็จบลง สำหรับชื่อหนังแอดจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะครับ เบื่อไหมครับ เวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามากวนใจ ผมมีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นคือ Netflix Premium ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมัน ก็มีให้ชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์ม สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมาก มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ การันตีด้วยผู้ใช้งานแล้วมากกว่า สองแสนห้าหมื่น Account สำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการ ยังสามารถลุ้นรับรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า สามสิบ ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆ ไว้ใจได้ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนอยู่จริง สแกนหน้านี้ได้เลยครับ โดยส่วนตัวเมื่อดูจบ ผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่ดีมาก ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง หากเราไม่ยอมถอดใจ ภายหน้ายังมีความสำเร็จรออยู่ สุดท้ายผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังรู้สึกท้อ ให้ลุกขึ้นสู้อย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตา แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ